สวัสดีครับผมประเสริฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาสวัสดีครับสวัสดีครับทางช่องเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามพ่อเสริฐนะครับ
ครับผม ตามต่องวดนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
มื้อนี้วันที่18แล้วผ่านไป2วัน
ครับผม
นะครับ
แนวทางพ่อเสริฐก็คือเลขออกปุ๊บได้ปั๊บโหลดถ้าว่าจะมาตามก็คือได้ปุ๊บได้ปั๊บเลยเป็นย่ามหมดแรงเลขมือเลขออกก็ได้
ครับ
หลังจากรัฐบาลออกไปแล้ว บอกว่าไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยไปเลย
ให้ว่า คันอยากได้แนวทางพ่อเสริฐนี่ให้ว่ามานั่งถ่าเอา
แม่นครับ
รุ่นเลขอยู่นี่ด้วยพร้อม
แม่นรุ่นยี่นี่พร้อมเนี่ยไม่พร้อมก็ได้
ครับ เลขออกแล้วเขียนเอากลับไปพร้อมเลยงวดถัดไป
แม่นครับแม่นแม่นเป็นเรื่องสั้นอยู่แล้ว
แต่ว่า งวดวังหันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอา DNA FC บึงจักมาครับผม
ครับผม
DNA ของพ่อเสริฐนะครับเนาะ เอาเงียบลงไปวันนี้กล้องเข้ากันนะ แทนนะครับ นี่ก็เป็นแนวทาง อันนี้ให้เบิ้งข้อมูลเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ พ่อเสริฐเข่าตัวใดงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับล่าง พ่อเสริฐให้ล่างมา3หาง
ครับผม
08 18แล้วก็
แม่นครับ
89นะครับตอนแรกฟัน 18 บัตรที่2หลังจากฝันแล้ว
แม่นครับ มาพัน 89ครับผม
มาฟัน 89ที่ไหนได้ที่จริงนี่ตั้งใจนี่ ตั้งใจเพราะว่าวง2ตัวกาวาเสมันออกตัวบ่วงครับผม <laughs> เอามันออกนะมันออกนอกวงไหมนี่นะ
เออ ออกนอกวง
ครับ ตัวอยู่นอกกรอบไปออก เห็นให้ มีให้เห็นบ่อยหลายๆครั้งบ่แม่นเฉพาะหน้าของประเสริฐที่ครับ
ครับแมน
อยู่หม้องอื่นคือกัน
แมน
นะครับผมก็ว่าผมมานั่งคิดเบิ่ง มาเพิ่นเสี้ยนนี่เพิ่น ตรงๆบ่ได้บ่เพิ่นใบๆบ่สนอก วงไว้หลายๆตัวอยู่แต่ว่าออกตัวบ่วงจังซี่นะ
คันเขาวงหลายตัวน่ะตัวที่บ่วงออกเมียนักสั้น
วงไว้บ่ให้ออก
คันเขาวงหน่อยๆตัวบ่วงมันไปออกซะ
นะครับ08กับเข้าตัวกลับนะพ่อเนาะ80 เนาะ
ครับผมครับผม
เพราะฉะนั้น คือโดยปกติเลขประเสริฐเนี่ยก็คือมีตรงได้มีกลับได้เป็นปกติอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ มานี่เลขวิ่ง3 2 1แต่ว่ามา0มาล่ะ
แม่นครับ
นะครับเนาะอันนี้ก็คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์2565เนาะไอ้ 66ครับผมให้เบิ่งว่าถูกตัวไหนคือตัวนี้ครับ
ครับผม ครับผม
เลขพ่อเสริฐครับผมเอาบานี้มาเบิ่งของ งวดนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่หลังหวยออกนะพ่อ
ครับผม
เอามาเบิ่งรูปบาทนี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆ อันนี้คือ ฉบับของพ่อเสริฐนะครับพ่อเสริฐจะเขียนลักษณะแบบนี้แหละ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่
1 มีนา
1 มีนา
66
อ่ะนี่ครับผม เลขวิ่ง3ตัว
ครับผม
369นะพ่อ
แมนครับ369
369ตัวไหนเด่นสุดพ่อคิด
ถ้าถามพ่อเสือระหว่าง6กับ3นี่
บ่แม่น
พ่อเสือ หมุนมาทาง6 พ่อเสือมัก6
ครับ เอาง่ายๆคือถ้าคำนวณตามสูตรตัวเด่นคือ
แม่นครับ
3 ตัวรองคือ 6ตัวกันคือ9
แม่นครับ แม่นครับแต่ว่าผมมัก6
ครับถามความชอบโดยส่วนตัวของพ่อเสริฐพ่อเสริฐมัก6หลายกว่า
ครับผมแม่น
3นะครับเป็นยังที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่าตัวที่พ่อเสริฐบอกว่ามักเนี่ยครับมักจะมาครับ สามารถเอาไป เอาคือส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ชอบมักจะมาตัวที่พ่อเสริฐชอบ ก็คือถ้าจะ เป็นเลขวิ่งนี่ก็คือเร่งไปตัวที่พ่อเสริฐมักได้
เลขตัวที่ผมบอกก็คือ6 ครับ
ครับ ตัวนี้เนาะ
ครับผม
พ่อเสริฐชอบ6มากที่สุด ใน3ตัวนั้น นะครับ แต่ว่า หลังจากรุดไป2งวดนะพ่อ
ครับผม
หลังจากรุดไป2งวด
ก็กลับมาแล้ว
ในส่วนเลขตัวนี้
แต่ว่าส่วนมากเลขพ่อเสือตามสถิติมาตั้งแต่ลง
ครับ
YouTube มานี่ประมาณเกือบ2 ปี เลขพ่อเสือส่วนมากติดล่าง 70% ติดล่าง 70% แต่ว่าติดบนก็มีมา
ครับ
คือกันแต่ว่าติดล่างหลายกว่า เลขในกรอบนี่ครับเลขไม่ในกรอบเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมาบนก็คือมา3ตัวเลย แต่จะมาบนมา3ตัวแล้วอยู่ในกรอบไหนก็ได้แต่ว่าต่อจะมา3ตัวขึ้นมาในกรอบเลย
ครับ เลขในกรอบนี่นะครับเป็นช่อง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 นี่เอิ้นเลขในกรอบครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
จัง3จัง63จัง4อาจจะเป็น363 163 ประมาณนี้ครับผม
แม่นครับแม่นเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับ958ไปยัง4 หรือว่าจังกับ599
ครับผม
899ไปยัง4 เนาะพอเนาะ
แม่นเป็นลักษณะนี้
นะครับ
ถ้าจะออกเลข3ตัวจะออกแบบนี้แต่ว่าจะติดล่างก็คือตรงๆเลยหรือว่าจะอาจจะสลับได้แต่ว่า
ครับ
ตามแนวทางแล้วมันต้องเบิ่งตัวที่ว่าพ่อเสือจับคู่ให้นี่แหละ
ครับ พอเสิร์ชคัดออกมาให้อยู่แล้ว
แม่นครับ
นะครับเนาะ
ถ้าถามพ่อเสือว่าตามแนวทางมันมาตัวไหน เลขงวดนี้ พ่อเสือว่ามัก7แต่ว่าไปยังพ่อเสือคือเอาสอนชีไป7เพราะว่าเลขพ่อเสือมา96นี่แหละแต่ว่ามัก97นี่กันคือแถม
ครับ
ตัวนี้คือตัวแถม
97นี่เป็นตัวแถมเป็นตัวกันเนาะ
แมนครับ แมนครับ
ดีนะพอเสิร์ชแถมให้ตัวเดียว
สองตัวเนี่ยค่ะ31ก็แถม
อันนี้สายบนครับนี่สายบน
อันนั้นแถมบนอันนี้แถมล่าง
นี่สายบน
แถมอย่างละตัว
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าพอเสร็จบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าบอกบนกับสิมาบนแต่ว่าอาจจะเป็นตัวกลับได้
แมนครับอาจเป็นตัวกลับได้
ครับถ้าบอกล่างกับส่วนใหญ่ก็จะมาล่าง
ครับ
น้อยๆน้อยที่จะสลับขึ้นไปบน แม่นบอกครับ
รู้สึกว่าเลขล่างนี่จะเล่นง่ายยุ่งกว่านี้เพราะว่าอย่างที่เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ่นสองหาง
9 33กับ99นี่บอกว่า
แม่นครับไม่เรียกเบิ้ลสองหาง ถ้าจะมาถ้ามันจะถ้าบ่กอดข้อกันมามันน่าจะมาเป็นลักษณะนี้
เลขวิ่งเด่น3 6 9เนาะบาทนี้
ครับผม
ในส่วนของกรอบที่เด่นคือติ๊กติ๊กไว้เนี่ยพ่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะ
แม่นครับที่ผมติ๊กไว้นะครับจับพิรุธเอา
ครับ ตัวที่พ่อเสริฐติ๊กให้นี่คือให้เร่งไปซีกรอบนี้เป็นหลักครับผม
แม่นครับที่ก่อนมีเป็นหลัก
ครับ
คือจังหวดที่แล้วนี่ครับบ่มันว่าเลขในกรอบบ่เขาในกรอบของเขาเนี่ยกรอบเขาอยู่
ครับ
น่าจะเป็น เดี๋ยวพอเสร็จเบิ่งก็ได้เพราะว่ามันเขาไปตัวใด
เลขในกรอบบ่ครับ
แม่นครับในกรอบ
แต่ว่าเลข3ตัวพ่อเสริฐจับออกมาให้หาหางเนาะครับงวดนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาจับให้3หางบ่
อันนี้ครับเลข
เลข3ตัวครับ
สามครับครับสามตัวจับไปสามหาง
แต่ว่างวดนี้จับออกมา6เนาะเอ้ย 5ครับ5หางครับ906
ห้าหาง
596 326 936แล้วก็958
ติ๊กไปเลยก็ได้ ด้วยความชอบส่วนตัวนะ พอเสร็จมัก ตัวนี้
936
กับตัวนี้
กับ906ป่ะครับ
ครับผม
936กับ906ก็เสริมมากเนาะ
ครับผม
แต่ว่า มันมีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งตามที่พ่อเคยบอกไปว่าเลขในกรอบเนี่ยถ้าตัวใดมันมาซ้ำกันหลายๆ
ตัวใดมาแห้ง แม่นครับ
นะครับเนาะ
ตัวใดมันซ้ำกันคือมันออก
จัง 6336จังเสีย
ครับ
6336นี่ก็มี36
ครับ
สมมตินะครับสมมติ
ครับสมมุติ
เร่งเบิงจัง6336 อันนี้มี 3อัน
แต่ว่า FC ที่เพิ่นติดตามพ่อเสริฐมาโดนๆเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะวิธีเล่นเลขพ่อเสริฐเขาเจ้าเข้าใจแล้ว
ครับ วิธีคัด
แม่น
วิธีจับตัวเลข
ลางเที่ย
เนาะ
พ่อเสริฐบ่จับเขาเจ้าจับเอาเองก็เป็นนะ
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าเลขมาที่กรอบเลย
ครับ
แม่นแท้ไอ้แนวทางตามเสร็จเขาเจ้าเพียงเล่นง่าย
ฟังเมืองแต่ว่ารู้สึกว่า6พ่อเสริฐจะค่อนข้างที่เนาะพ่อเสริฐชอบ6เลขวันนี้
แม่นครับพอรู้สึกว่าหกติดเบิด
ครับ
บ่ติดตะกรอบสุดท้าย ตัวสุดท้ายบ่ติด
ได้พอที่บอกครับ
นี่ครับตัวนี้สุดท้ายเลขสามตัวบ่ติด
โอ้นี่บอกครับ
ครับ
มีแต่ตัวนี้ที่บติด6เนาะ
แม่นครับตัวนี้มาจากไหนตัวนี้ก็มาจากตัวนี้
ตัวนี้มาจากกรอบนี้ ครับตัวนี้มาจากกรอบนี้
ครับ มาจากตัวนี้ พญามาขามันมาสามตัวให้มันถือกันนะ
บุ้ยพอแต่ว่าเบิ่งอันนี้เด้อ16 16 33 16 33 33โอ้ถึงผมว่าพอเสริฐจับ33ออกมาแล้วเนาะ
<laughs> เป็นไปได้
นี่โอกาสเบิ้ลครับ
เป็นมีโอกาสเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็ พอเสร็จยังมักไปทางสูงหมดเลย มักไปทางสูงหมดเลย
แต่ว่าพอ
แต่ว่ามันก็เรียนสามอยู่ดอก
ผมมักตัวไหนหูว่าได้นี่
ตัวไหนครับ
ผมมัก316นี่ไหม ครับ
316มันก็ที่ออกใกล้กันคักแท้กับของเก่า
เฮ้ <laughs>
แต่คือเลขพ่อเสือฝันเมื่อกี้เนี่ย FC เขาเจ้าไปจับพิรุธได้เด้
สามช่องเนาะ
เพราะว่าเลขรถมันขึ้นเนินมาไหวแล้วมันถอย
ครับ ครับ
แล้วมันขึ้นไปอีกแล้วมันถอยลงน้ำ
อืม
ไอ้3189นั่นนะบ่
ครับ
เขาจะไปจับตัวที่มันขึ้นนั่นตัว3เนี่ยเป็น4ซะ
อืม
ตัวหนึ่งไอ้ยืนโค้งที่เราแปดเขาจะต้องเป็นไม่เป็น7เขาจะต้องไม่สามารถตีถือ
โอ้ก็
เขาจะจับพิรุธคักขนาดนั้น
เก่งคักเนาะโอ้ยผู้จับถือกระไรผมก็เงือกคือกันนั่นแหละ ก็คือว่าเนาะว่าบุญไผบุญมั่นเนาะ
แม่บุญประมาณของผมก็ถือว่าไม่ผลบุญให้มันคือ
ครับ บุญไผบุญมั่น
บารมีคนว่าบารมีไผพ่อก็ได้เท่านั้น
ครับ เอาวันนี้เมืองเลขสองตัวสองตัวมีซีซีมีตัวแถมนั่นเป็นหา
ครับผม
คู่06 26 36 58อุ้ยหกอยู่ท้ายมันได้ตัวนี้
แต่ว่าแปลกว่าเลขบนพอเสือติ๊กไข่3หางแต่ว่าเลขล่างติ๊กหางเดียว
อันนี้ต้องคือต้องจับพิรุธ นะครับให้ว่าเป็นตัวกันนะครับ เอาสิบ่พอ
แมน
ตอนนี้มันมีอยู่หาหางมันบ่1 2 3 4 5เฮาก็วงไว้ซะ4ตัว
แมน แมนครับ
จะได้ออกตัวเดียว
จะได้ออกตัวที่บ่วงไหมบ่ <laughs>
<laughs> เห็นออกมันทันที
เออ แม่นครับ คือบ่ <laughs> เฮาก็วง4ตัววงไว้บัดนี้ก็ตัวที่บ่วงมันสิไปออก นี่เฮาเฮ็ดเอาเข็ดไหม
ครับครับ
ที่จะงวดวังหันเนาะ
แล้วแต่ที่เฮ็ดแตว่าแต่ถามพ่อเสือ
เนาะ
คันบอกว่าตัวเดียวมักตัวไหนเนี่ย
ครับ
สลับงวดที่มานี่ เลข3ตัวเนี่ยมีโอกาสมาทั้ง3ตัวแต่ว่าพ่อเสือมัก06นะ
06ว่าให้ว่าวง06ไปได้เลยแม่นบ่ครับ
แมนครับ แมนครับ
เอา06ครับผม
มีโอกาสมาก
ครับบานี่ ในส่วนล่างหาหางคือกัน3399 91 96 97รู้สึกว่าล่างเนี่ยพ่อเสริฐจะมักเก้า
แมนครับเก้าติดเก้าติด
เน้นเก้ามากๆครับ แต่ว่ามาติ๊กตัวแถมดิเบิ้งมาติ๊กตัวแถมสังเกตครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีพิรุธให้จับอยู่เด้
ติ๊กตัวแถม ติ๊กตัวแถม
นะครับ
ติ๊กตัวแถม
ติ๊กตัวแถม เอาในส่วนล่างนี่ถ้าจะเน้นนี่พ่อจะเน้นตัวไหนครับ
ประเด็น97นะครับ
เน้น97ไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม เพราะเน้น
ปึ๊บ
เลขนอกกรอบถ้าสายหนึ่งมันมาในกรอบแล้ว
ครับ ครับ
สายหนึ่งมันจะอยู่นอกกรอบ
ถ้าบนมาในกรอบล่างสิอยู่นอกกรอบ
แมนครับ ถ้ามันจะออกในกรอบงวดนี้ ถ้า ถามพ่อเสือว่าหลักสิบนี่ให้ตัวไหนนี่ หลักสิบนี่พ่อเสือถ้ารับบนนี่พ่อเสือโยนไปที่0กับ 3แต่ว่าหลักเลขล่างนี่
ครับ
ถ้าถามพ่อเสือว่ามักตัวไหน หลักสิบพ่อเสือโยนไปที่เก่าเลย
ครับ บนหลักสิบนี่เล่งไปที่0กับ 3ล่างหลักสิบเล็งไปที่9
แมนครับ แมนครับ
นี่เน้นตัวไหนแต่ว่าลืมตัวไหนก็พอ
ตัวนี้
936กับ
กับตัวนี้
906เนาะ
ครับผม
ตัวไหนเด่นด้วยกันครับในวาง2ตัว
ถ้าถามผมมัก906ครับ
906วง
ครับผม
936ขีดเส้นใต้
แต่ FC ยันมันเต็มมันอันกะไปจับลอตเตอรี่ไปเลยครับเลข2ชุดนี่จับลอตเตอรี่ไปเลย
เดี๋ยวถ้าลอตเตอรี่นี่มื้อนี้วันที่18น่าจะเริ่มวางแผงมืออื่นมั้งมืออื่นมั้งครับ
ครับน่าจะเริ่มวางแผงแล้ว
แต่ว่าบางมองก็ได้มาแล้วล่ะวันที่พันหลังหวยออก2มือแต่ว่าพรุ่งนี้นี่น่าจะเริ่มมีว่างแผงแล้วลอตเตอรี่ต้องเฝ้าไปจับครับ97นะพอล่างเนาะตัวเน้นเอา
แม่นครับ
นี่เบิ่งจึ๊บ นี่ชุดคัดครับผม
สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขพ่อเสริฐเขาทั้งหมดทั้งล่างแต่พ่อเสริฐประมาทเองประมาทย้อนยัง
อ๋อ
ตอนที่แรกที่พ่อเสริฐบอกกับคนที่โชคบอกว่า
ครับสายพ่อสาย
พ่อเสริฐให้มา302กับ18นั่นบ่เลขล่าง
ครับ
นี่ก็โอเค
นั่นบ่
ครับ
แล้ว
บาทนี้
มันโดนทางนี้มันหาง
เลข 71เนี่ย71พ่อเสริฐติ๊กไว้แล้วเด้
คือใส่ละพ่อใส่ละ
เนี่ยพ่อเสริฐติ๊กไว้แล้วเด้
ชี้ผมดู โอ
ติ๊กตั้งมือนั่นเนี่ยติ๊กไว้แล้วบาทที่นี่
้
ในกรอบนี่พ่อเสริฐก็จับมากันเพียงแต่ว่าพ่อเสริฐมาขาหนึ่งออกให้มาจี้อยู่นี่
ครับ
นี่ขาหนึ่งออกเรามาหกแสดง
โอ้นี่ผมจำได้แล้วนี่ เห็นแล้วให้ว่าแล้วบ่มักหนึ่งก็แล้วหนึ่งทีมเอาหกมาใส่แทน
บ่มักหนึ่งก็แล้วออกแล้วหกมาใส่แทน
ผมก็ว่าอยู่มื้อนั้นเป็นหยังตัวนี้มันคือเป็น มุนอุยปุ้ยจังซี่ผมบอกก็เลยบ่ได้ถาม
แต่ที่จริงก็ติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วว่าที่เอาไปลงในช่องแต่ว่าที่ไปลงแล้ว
ครับ
บ่ขึ้นมาก็ได้ ตัดออกซะ
ที่จริงตัวนี้นี่มันเป็น17
แม่นครับเป็น17
แต่ว่าพอเสร็จบ่มักหนึ่ง
บ่มักหนึ่ง
ตัดทิ้งเลยเอาหกใส่แทน
แม่นครับเพราะว่าเลขในนี่มันบ่มีเลขหนึ่งพอเถอะก็เลยบ่มัก
ครับ
เป็นที่ไปที่มาของว่าเลขเมื่อกี้
ครับให้ว่าบ่มักเลขหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยจัดการฆ่าออกซะเลย
แม่นขาออกเลย
ครับ ก็เลยไปออกซ้ำ
ออกเลย
ก็เลยออกเลย
เอาบ่เป็นหยังพ่อ นี่ละงวดนี่ละบาทนี่ว่ารุ่น3ตัวแตกกัน
มีโอกาสครับสำหรับ3 ตัวงวดนี้มีโอกาส
369 มัก6นี่ถือว่าชอบคือกันอยู่ครับถ้าพ่อเสริฐบอกว่าพ่อเสริฐมัก6นี่ เอาเนี่ยผมขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเพราะพ่อเสริฐชอบตัวนี้
ครับผม
น้ำมูกจะไหล
พ่อเสริฐมัก6แต่ว่าในสูตร3เด่นกว่าอยู่แต่ว่าหังมักส่วนตัวโดยส่วนตัวเราคือมัก6
แม่นครับ
นะครับ
ลางเทียน่ะมันก็ตัวเด่นบ่มาเลยก็เป็นไปได้
แมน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 
ลางเทียมาตัวกันก็เป็นไปได้แต่ว่าที่แน่ๆคือ
ครับ
ให้ระวังว่าเลข3ตัวนี้บางที่มันจะกอดข้อกันมา
ครับ
ถ้าตามแนวทาง รัฐบาลไทยโดนๆจะกอดข้อกันมาแต่ว่าแนวทางต่างประเทศนี่กอดมาแทบทุกมือ
ค่ะ
หมายถึงไอ้เลข3 ตัวครับ
เนี่ย ครับผมเลขชุดนี่แหละครับชุด3ตัวนี่
ครับ
กอดข้อกันมาแทบทุกมือ
ถ้าเป็นในทางต่างประเทศนะเนาะ
แมน แล้วพ่อเสือที่บอก FC ทั่วประเทศเลย ที่ตามพ่อเสืออยู่ ถ้าไผจะเล่นห้าน้อยพ่อเสือบอกเลยว่า อันดับแรกอย่าจะไฟเผาซื้อเฉพาะจิตให้เบิ้งเฉพาะจิตออกสักวันว่ามันออกมาแบบใดแล้วตามเฉพาะจิตเลย
ครับ
รอดยาก
ตามเฉพาะกิจ
แมนครับ
เอาเฉพาะกิจเลยล่ะมาซื้อ
แมนครับ
โอ
ตามเฉพาะจิตเลยรอดยากไปเบิ้งย้อนหลังจักปีก็ช่าง
้ ครับ
ค่ะ
อันนี้พ่อเสือเป็นบอก
เอาอันนั้นแนวทางต่างประเทศเนาะ
FC แนวฝาก FC ซื่อๆหรอก
เอาสรุปบานี้นะทางรัฐบาลไทยครับผม
ครับผม
กับนี่แหละครับเลขพ่อเสริฐนะครับบทสรุปงวดวันที่1 มีนาคม 2566นะครับ เด่น369แต่ว่าพ่อเสริฐท่านมัก6นะครับ
แมนครับ
เดี๋ยวเด่น3รอง6กัน9ถ้าตามที่พ่อเสริฐเขียนเนาะ
ให้ FC จับพิรุธว่า ปกติแล้วเลขเด่นเลขร่องเลขกันนี่ ทุกชุดพ่อเสริฐที่มีจุดไว้แต่ว่างวดนี้พ่อเสริฐบ่จุด
ครับ
อืม
โอ้ไม่จุดนะครับ
แมน
ระวังเด้อจะจับกอดข้อกันมา3ตัวแตก